มันเซิงเราไม่พักเลยอะก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island ทุกคนกันก่อนเลยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราไปทะเลาะกับแก๊งท่าเรือมานะครับ ตอนนี้เราก็เอ่อมีปืนยูซี่มีฟาร์มงฟาร์มาใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รอแค่บ้านคู่อริเราที่อยู่ระหว่างท่าเรือมัน on นะครับ แต่ตอนนี้เรามีเอ่อศัตรูเพิ่มมาเป็นสามหลังแล้วนะครับ นั่นก็คือท่าเรือแล้วก็เอ่อหน้าถ้ำแล้วก็ระหว่างท่าเรือกับถ้ำครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางเลยฮะ เรียกได้ว่ามาป่วนกันไม่พักเลยครับสำหรับคลิปนี้จะเกิดอะไรบ้าง ผมจะได้แก้แค้นหรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ รับรองสนุกแน่นอน น่ายังไปป่วนที่บ้านไหม
ไม่แต่ทำไมมันทำไมมันถึงเลทขึ้นบนแล้วก็ <laughs> แล้วก็เลทลงล่างวะไม่เข้าใจ
มันคิดว่าข้างบนจะเป็นในนี่หรือเปล่า
อะไรของมันวะ
มันนึกว่าข้างบนจะเป็น เป็นเขาเรียกเป็นไม้ป่ะ
จริงๆไฮเราพออไฮสี่บอกได้แล้วนะ
อืม
แต่เหล็กไม่พออัพ ตอนนี้รอเหล็กอย่างเดียวเลย
แหมช็อตนี้เขาเห็นผมก่อนครับ ผมเลยต้องแกล้งฟาร์มเป็นไม่เห็นเขาแทนครับ รอให้เขามาใกล้ๆ
แต่ว่าตอนนี้เหล็กไม่มีทำกระสุนช่างแม่งแล้ว ต้องอัพบ้านก่อน
เฮ้ย
อะไรมอส
โดนยิงดิเจ๊
เฮ้ย <laughs> โดนยิงแต่เขาตาย ไม่เห็น อะไรมันเท่าไหร่วะ สองร้อยหกสิบหก
โอ้ฟาร์มาสนี่หว่า
เออไอ้นี่มันเรียนเท่าไหร่วะ
อะไร
ยูซี่ จริงๆเมื่อกี้ที่เจยิงยิงไก่ตัวเจยิงล้มไปตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งคือเจลูกหมดเว้ย
อืม
ชักแม็กโดนแล้วมันชักเสร็จก่อนเจอะ
โคตรรวยเลยตอนนี้
แต่แต่ไอตัวที่ยิงกับเจตัวสุดท้ายที่มอสยิงมันตายอะไอตัวนั้นอะแม่งยิงเจไม่โดนเลยเว้ย
ฟาร์มาสามกระบอก แหม่ตอนนี้พอเริ่มมีปืนดีๆก็เริ่มเติบโตรัวๆครับหวังว่าไอ้คู่อริเรามันจะรีบออนไวๆนะครับตอนนี้ที่ผมยังไม่นอนเนี่ยเพราะว่าผมรอเขาออนนี่แหละครับ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เจ๊หมดไฟเล่นแบบเฝ้าบ้านแล้วด้วยไงเนี่ยวะเจ๊แบบปล่อยแตกหมดแล้วเซิร์ฟไทยเจ๊ก็เล่นปล่อยแตกนะ คือแบบใครใครจะดีใจที่ raid บ้านเจ๊ได้ก็เออก็ก็ตามสบายกูกูค้าของแล้วก็ปล่อยบ้านแตกเลย ดูดีขนาดบ้านเหรียญยังแตกเลย <laughs> เจ๊ไม่เฝ้า แต่มันแต่มันไม่ใช่ของเจ๊ด้วยแหละมันเป็นเซิร์ฟของ เจ๊ไปช่วยเขาชิงไง
น้อย แต่อนาถที่หมายคลิปนี้
เออ ได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ล้าง ต้อนรับน้องใหม่กลับมาเล่นลาสเดย์อะไรเงี้ย
ชีวิตบัดซบ ชีวิตบัดซบอะวันนี้ ไม่เหลือคราบเลยแม่งล่อกูซะ ตายเป็นขนุนเลย
<laughs> รับน้องไง
เฮ้ย เชี่ยละ
สวย
ฟาร์มาร์ทนะเนี่ยผมว่า เฮ้ย ลืมไปมันมีเครื่องร่อนนี่หว่า
นะเจ๊เก็บของก่อน
โอ้โหว่าแล้วฟาร์มาร์ทจริงด้วย
มันยิงเจ็บใช่ไหม
อืมล่อผมเกือบตายอะ
มอสถ้ากลับมามอสต้องทำกล่องเพิ่มมากล่องกล่องใส่ไม่พอแหละ เนี่ยแล้วก็ทำแบบแคมป์บล็อกเดียว up high อ่ะ <laughs> ไว้อย่างนั้นเลยแล้วก็ของมายัดไว้
เออ แต่เราจะเอาไฮจากไหน อ๋อไฮประตูปะ ทำไฮประตูปะเจ๊ไฮประตูสี่มุมอะ
ไฮ ไม่ไฮบ้านเรามีตั้งสี่ร้อยมอส
โอ้ยใช่เหรอ
ใช่ก็เขาบอกแล้วว่าบ้านเราพอ up high แล้วเนี่ยแต่เขาไม่มีเลย คือถ้าเราจะทำบล็อกเดียว up high อ่ะแล้วก็
ก็รอเหล็กเผาเสร็จแล้วก็ยัดของไว้ในบล็อกไฮ
ใช่รอเหล็กเผาเสร็จ ใช่บล็อก high บล็อกเดียวคนคนมันไม่มันไม่ up หรอกเอ้ยมันไม่
ไม่
raid หรอกต่อให้มัน raid เป็นมอสจะ raid หรอ up บล็อก high บล็อกเดียวใช้ไดเอ้ยใช้
ไม่คุ้มอ่ะ
ซี โฟ สิบสองลูกอะเพื่อ raid บล็อกโง่ๆบล็อกหนึ่งที่มีกล่องใหญ่อยู่กล่องสองกล่อง
เพื่อจะเอากลเบาอ่ะ <laughs> เพื่อจะเอากลเบาอ่ะ
เออเอากลเบาอูจี้เนี่ยนะ แล้วพอถึงเวลาชิงเหรียญอะไรเงี้ยก็อุ้ยตีนมาอีกแล้ว
ไม่มีกล้องไม่มีสโคป
ขยันมาจริง เอาว่ะมัดไฟฉายเฮ้ยมีอีกตัวนี่ยังมีตีน
ออกเกมเลยอะเจ๊
<laughs> หัวร้อนมาล่ะ
เออ ออกเกมนอนเลยอะ ตัวนอนเลยอะเมื่อกี้
นอนใส่แล้ว
อืมนอนใส่เลย บอกกูไม่อยู่ละ เชี่ย
กูกูงอนละ
อืมไปละไม่อยู่ละ
ละเกินไปละ
แหมตั้งแต่ผมไม่มายุ่งกับไอ้บ้านหน้าถ้ำนี่รู้สึกว่าเขาจะเอาลูกซองฟาร์มเพลินครับเขายิงลูกซองนี่ดังมาถึงบ้านผมเลยครับหลายรอบผมก็ไม่ออกมายิงเขานะผมเลือกที่จะไปท่าเรือแต่รอบนี้ผมขอไปดูเขาสักหน่อยครับว่าเขาจะฟาร์มมาเยอะหรือเปล่าฟาร์มแร่
มันอยู่บินหนึ่งใช่ไหม อืมใช่ ตามนั้นแหละ
เขาแอบมาฟาร์มแร่เพลินเลยเว้ยเจ๊
อืม บ้านนู้นเหรอ
เออ ฟาร์มแร่แบบเพลินๆ
งั้นงั้นบ้านบ้านเขาอัพแค่เหล็กพอแล้วกันไฮเดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นแคมป์บล็อกเดียว
เราเราต้องหาน้ำมันเพิ่ม
ไปไหนไปไหนบัดดี้บัดดี้เอายิงให้ยิงอันนั้นก่อน อือ มันจะฟาร์มมาเลดกู มันจะฟาร์มมาเลดกูใช่ไหม
แม็กแม็ก ไฮไม่ต้องเอาอัพบ้านนะ
ถ้า ผมผมไม่ยุ่งเรื่องบ้านแล้วกัน
ไม่ไม่เจ๊คุยกับมอสว่าเราขี้เกียจ
ได้ของแล้ว เราจะอัพไฮไงแม็ก บล็อกบล็อกเดียวบล็อกสี่บล็อกเอ้ยเบอร์บล็อกเดียวอะ แบบพี่แชร์ได้ไหมวะ แชร์ละ โอ้แร่แม่งได้มาบานเลย <laughs> แร่แม่งมาทีเดียวเป็นชุดเลย
อุ้ย
อุ้ย
มันตั้งบล็อกก่อนอือเกือบละ
ทำอะไรของมันวะเนาะ
ต่อหอร่อนเหรอ
ไม่ใช่มันเปิดมา เอ เค นะเดี๋ยว
หมดแม็กอะ
ดวงโอ้ยิงไม่ค่อยโดนเลยเว้ย ตัวไหน
เดี๋ยวผมเล่นสไนด์
โอ้ ตัวตัวค้างอ่ะฟรีสไตล์อ่ะ
ห้อย ผมห้อย
เออศพห้อยอ่ะฟรีสไตล์อ่ะ
นี่เกี่ยวกับสไปเดอร์แมนบอกเลย
โอ้โหเหลือแต่ขาข้างหนึ่งขึ้นมาโอ้ตัวก็ไม่มีอะไรเลย
ติดบักอีกแหละเป็นหอยอะไรครับเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันยิงเรา
เฮ้ยโดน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 
หนีหนีหนี
โดนโดน
โดนตัวหลังหรือตัวหน้า
ตัวหลังพี่ตัวหลังตัวหลัง
ก็มันอยู่สองตัวเลยเหรอ ไม่ถู ว่ะ
ตัวหลังตาย
เอาวะ
เหลือไอ้ตัวนั้น
แล้วเดี๋ยวพอเพื่อนตายนะ ใจนักรบมาบางละจันบาง
ระวัง
<laughs> ไปฆ่าเพื่อนกูเหรอ
ละจันบางละจัน
ระวังในบ้านนะพี่ระวังในบ้านออกมานะ
เพื่อน ในบ้านนี้น่าจะออฟแล้วล่ะโดนกดไป
ไม่เลดไม่เลดไม่เรามีระเบิดนะสิบหกลูก
โอ้บ้านเป็นเหล็กแบบนี้นะ
มีของเหรอพี่
ไม่รู้
<laughs> อุ้ยเขียวล่างมี ยู เอ็ม พี ยิงกันว่ะ น้ำมันน่าจะหมดแล้วล่ะ ดูจากทรง
ตายที
มันมีอะไรให้สิบหกอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
โคตรน่ารักเลยพี่
ตีมา ตีมาสองถัง
ชักเลย อะไรสิบหก
น่ารักเลยอ่ะ
อุ้ยมีลูกซองนะเนี่ย อุ้ย อะไรร้อยกว่า แดบ่อยเลย
<laughs> โอ้ มีถังน้ำมันอยู่ถังเดียว
และแล้วเวลาที่ผมรอคอยมาแสนนานก็มาถึงครับวันที่ผมจะได้ล้างแค้น
เหมือนจะเป็นชื่อพวกแรกที่ยิงเราตรงเนี้ย ตรงแถวแถวเนี้ยจำได้ว่าที่เจ๊มาเกิดหน้ามอสแล้วเดินเดินไปแล้วก็โดนมันยิง
อ๋อ
วนวนมาแต่เฮียเนี่ย เออ นั่นแหละไอ้นี่แหละ มันชุบเหรอ
อืมมันชุบ บ้านไหนวะ
เหมือนมันเดินมานะ
เจ๊เก็บที่เหลือหน่อยเดี๋ยวปั๊มยา
โอเคโอเค
มาจากไหนวะ
มีปืนสักกระบอกไหม กระสุน
อืมตัวนั้นมีปืน อ่ะเจ๊ซีซี เป็นบอก
ขอสุนด้วย มีไหม โอเคพอแล้ว มันเอา ยู เอ็ม พี ยิงมอสตอนแรกมันคิดว่ามอสไม่มีปืนเนาะ
นี่ตัวนั้นน่าจะฟาร์มมาแล้วนะ
มันอยู่ไหนอะ
หลังก้อนหินหลังก้อนหินอ้อมซ้ายอ้อมขวาก็ได้
ก้อนหิน อ๋อก้อนหินนั่นใช่ไหม เขาอ้อมขวา
เจ็บแล้วเจ๊ อะไรคือ
แตกแตกแตก เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังเอ้ยไม่ใช่ข้างหลังข้างหน้านี่หว่า
damage ขึ้นช้ายังวะ
อืม ยู เอ็ม พี มอสตัวนี้
อืมตัวนี้ก็ยังอยู่ อยู่ซี่ไกลๆลูกไม่ตรงเลย ไป กลับบ้านเรา
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหแต่ยูซี่ยิงไกลๆแม่งยิงไม่โดนเลยเปลี่ยนมาเป็น ยู เอ็ม พี อะยิงโดนแต่แม่งยิงเข้าแบบสิบหก
แม่ทีแรกผมยิงไปตัวแรกนึกว่าเป็นบ้านหน้าถ้ำครับแต่ที่สองตัวที่มาทีหลังนี้ไม่ใช่แล้วครับมันเป็นบ้านคู่อริผมนั่นเองแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะครับนึกว่าเขามาด้วยกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สังเกตชื่อเวลายิงเอาเป็นว่าตอนนี้พวกเขากลับมาออนไลน์แล้วครับ
เราก็เลยแบบ มันก็ไปเล่น
มีปืนไหมวะน่ะสรุป
อะไร มันเป็นเลยฮะ
อุ้ยยูซี่เลยนี่หว่า
ระวัง
แม่จะล่อซื้อผม
เกือบไป
เออนึกว่าไม่มีปืน
ระวังมีเพื่อนมันอีกนะ
ไอเราก็ไม่ยิง
อุ้ยชื่อ ไอชื่อจีนยาวๆมาบ้านเรามาแถวบ้านเราอีกแล้วอะชื่อมันขึ้นแถวบ้านเราไอที่มันเคยมา raid บ้านเราอะ ใช่ไหมวะใช่ใช่คนที่มา raid บ้านเราปะวะเดี๋ยวเช็คแป๊บนึง
เฮ้ยเจ๊
ชื่อจีนแม่งก็
ไอ้นี่มันพวกนั้นปะวะ พวกข้างบ้าน
ไม่รู้แต่ ข้างบ้านแต่แต่ไอคนที่มา raid บ้านเราอะมามามาบ้านเราอีกแล้วคนหนึ่งนะชื่อขึ้น
ไม่ไม่ไม่ไอไอพวกที่เลดเราตอนแรกมั้ยเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจฮะ
เพราะมันมาจากทางนั้นน่ะแล้วมาเร็วด้วย และตัวละครมันคุ้นๆด้วยนะเนี่ยเอาจริง
เป็นไปได้อยู่นะ
เจ๊เดินไปดูดิเจ๊เอาปืนออกมาปะ
เฮ้ย ไม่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 ได้ดูชื่อ ไม่ไม่ได้เอาปืนออกมาให้ออกมาไหม
เดี๋ยวนะผมว่าผมจะไปดูบ้านมันหน่อยวะ แหมเพื่อให้หายข้องใจผมเลยต้องออกไปสำรวจครับว่ามันใช่หรือเปล่าผมไม่เห็นเลยวะ
ไม่ไม่นี่มันเปิดประตูบานเผื่อแต่มันไม่ออกมา หุยหุยหุย
เฮ้ยมันออกแล้วเจ๊เจ๊วิ่งหนีหนี
มันออกมันออก เออ
อืม
วิ่งไม่ไกลไง เฮ้ยตายอยู่ตายในบ้านเหรอ
อืม เพื่อนมันมาช่วยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เอาเซตออกไปด้วยดีกว่า
ใช่จริงด้วยเจ๊ผมบอกแล้วบ้านมัน
ไอ้นี่ใช่ไหมเออ
<laughs> เออกูได้แก้แค้นมึงแล้ว
นี่ไงครบสี่ตัวแล้วครบสี่ตัวแล้ว
เฮ้ยมันทิ้งปืน
แต่เหมือนตื่นแค่สองตัวนะ
มันทิ้งปืนว่ะ ใช่ไหมวะ
เออว่ะแต่พอมอสพูดก็เลยนึกขึ้นได้เลยว่าเซิร์ฟนี้ยังไม่เจอโปร
อืม เงียบไปเลยอะ บ้านนี้แหละตามใครมา
เจ๊เอามาแค่ ยู เอ็ม พี นะ บ้านมันคือสร้างใหญ่แถววะ มึงโดดกี่บิวเนี่ย
ไหนวะ
ตัวเปล่าทำไมมันล้มไวจัง
ไม่รู้ว่ะแล้วตัวคนเบาเมื่อกี้ อ๋ออะไรวะ อุ้ยของเยอะอยู่เนาะ
มีกลเบาไหม
ไม่มี มีเซ็ตเซ็ตกระดูก
ไม่เป็นไรหมอถ้าเกิดมันเยอะมากเราก็ทำสองแคมป์ก็ได้ มันคงไม่เลทสองแคมป์หรอก เอ้าทำไมกดซูมไม่ได้เอ้าไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
ตัวนี้ตัว เฮ้ย
เอ้า ปิง ไอ้เหี้ย ยิงมันเหมือนมันยิงเจเม็ดเดียวตายเลยอะ เฮ้ยมี ชุบดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาจริงเฮ้ย
เฮ้ยมันมีอีกตัว
โอ้ยโอ้ยผมกดยิงไม่ติดเรียบร้อยเลยของเทปแม่งเอ้ยกดยิงไม่ติด เสียดาย
มันเข้าไปแล้วเหรอ
อืมไม่เป็นไรค่อยต่อเอาไหม เจเอาปืนมาไหม
เอา ยู เอ็ม พี มา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เจยิงล่อ
ชุดกระดูก
เสียหลักเลยผมกดไอตอนยิงแม่งไปโดนเล็บ
หูแม่งเก็บไปหมดแม้แต่กะโหลกก็ไม่เหลือน่าจะรีบจัดเลยเนี่ย
เจเจเจลองยิงหน่อย ผมจะดู ตามตามมันขึ้นไปตัวนึง ดูฝั่งบ้านไว้นะ ผมเห็นสายอะไรวะเนี่ย
ว่า บนบ้านบนบ้านบนบ้านวินกำแพงวินกำแพง
อุ้ยนี่ไงยูซี่ยุงยิงกับ
หน้าบัญชี
ยู เอ็ม พี มอส
ใช่เหรอแม็กต้องไปเอา
คามอนมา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 
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วแม็ก ดูซี่วิ่งหามึงอะ
สาม
วางสอง
อุ้ยมอสมันออกจากท่าเรือแล้ว โอ้ยเหี้ยสองตัว โอ้มอสบ้านมัน
แป๊บแป๊บใช่เหรอ
<laughs> เข้าบ้านไปแล้ว จบแล้ว
แม็กไอ้นี่ให้พี่หน่อยนะพี่เจ็บหนักเลยวะ
เออเจ๊ไปเติมเดี๋ยวเจ๊ไปเติม
ยิงพอไปตั้งบล็อกหน่อยดิมึงโดนเฮ้ย แม่งนึกว่าปืน
อ่าค่ะเชื้อไฟทางของคน ก็ได้เข้าใจค่ะ
ได้สมาร์ทอยู่ ได้ตามมา
โอ้ลูกซอง
ที่มันเละไปก่อน
อีกตัวอยู่ไหนวะอ๋อตัวนั้นใช่ไหมเก็บได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ก็ตามมาก็ตามมา
บ้านมันตรงหน้าท่าเรือปะเจ๊ที่เจ๊บอกอะ
เนี่ยบ้านผมเลย
เจ๊หลุดออกจาก
ไม่ที่เจ๊บอกยูซี่อะ
บ้านมัน ใช่ใช่ยูซี่กับ ยู เอ็ม พี ยิงกัน
แม็กถอยถอยมาเลยก็ได้ไหม
หน้าท่าเรือแล้วพอมันยิงได้มันเข้าบ้านเลย
เฮ้ย ไอ้แม็กปิงเหรอ
ผมปิ้งผมปิ้งผมปิ้ง
เจ๊หลุดอ่ะเจ๊หลุด
โอ้โห
อะไรวะทำไมอยู่ดีก็หลุดออกจากเกมเนี่ย ฮัลโหลดิดบั๊กปะเนี่ย
ไม่บักไม่บักยิง
เอาไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊กโอเค ไม่ช่วงนี้ดิเจบั๊กบ่อยแล้วก็แบบ อะไร
โอ้โหแม็กเอ้ยเก็บไม่หมดไอ้น้อง ของเยอะๆไปไหนเนี่ย
ของเยอะ
มายัง เฮ้ย
โหลดร้อยอยู่อ่ะ
มัน อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย อุ้ยมันรุมพี่
ว้า มันเล่นในบ้านหรือมันเล่นข้างนอก
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยของอย่างเยอะ
อุ้ย
แม็กเอาของมาไหมน่ะ เจ๊ มันตายจะหมดแล้วเนี่ย
เจเจมี ยู เอ็ม พี
ไอ้แม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจเข้าหลังมัน
รู้ ไอ้แม็กหายอีก
มอสรีบออกมาเติมได้ไหม
รีบอยู่เจ๊
อยู่พี่ ผมกำลังเกิดผมกำลังเกิดมันปิ้งอ่ะ
ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
มันลงมาเล่นไกลบ้านไหมหรือว่ามันอยู่ค่ะไกลบ้าน
ไกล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 
ไกลอยู่ไกลอยู่
ไกลอยู่ใช่ไหม ถ้าไกลอยู่อะน่าเล่นนะแบบไปไปหน้าบ้านแม่งเดี๋ยวก็
มันมันจะลงไปแถวบ้านแล้วละมันจะลงไปแถวบ้านแล้วละ
มันมาอีกเหรอ
ผมรอให้ผมรอ
มันดันมาเหรอ
อืม
เอ้ยมาผมมาผม
เองเอาปืนออกมาไหม
มาเอาเอาคุณมือออกมาผมบอกเดียว เคาะแม่งเลยไหม เจ็บแล้วนะเฮ้ยเจ็บเจ็บ กระสุนกูมีร้อยเดียวเนี่ย อาศัยความปิงแล้วกัน จะแตกจะแตก เจ็บเจ็บเจ็บทุกตัว ไม่มีทุบอ่ะ ก็ว่าแคมไว้ก็แคมไว้ผมเกิดหลังบ้านให้ สวย
ทำไมเจ๊ปิงจังวะ
ว่าแต่เจ๊
หมดปะ
เฮ้ยเอาปืนแตกปืนพี่แตกช่วยด้วย
หมด กำลังไปกำลังไป
หายแล้วมอส
แอบไปแอบไปแอบไป
ล่อมันมาล่อมันมาล่อมัน ทำไมเขายังเห็นมอสยิงอยู่เลยวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มอสไม่ใช่มอส
โอ้ย แม็กเหลือตัวเดียวตัวหรือสองตัวไม่รู้ว่ะ
โอ้ย damage ไม่ขึ้นเลยสักนัด
ล้มล้มล้ม
สวยแม็กเหลือกี่ตัวแม็ก
เหลือตัวหนึ่งฮะ
เอ้า
ล้มแล้วนี่
เขายิงมันตายเหรอ
เออ
เอ้า
ล้มแล้ว
ตายแล้ว
เอาสิ
ระวังรีบ
เก็บเก็บเก็บรีบเคลียร์รีบเคลียร์
รีบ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 มาได้ไหมอะเจ๊ปิงจัดเลย
ยิงอยู่พี่
เจ๊ปิงจัดเลยเจ๊
เก็บปืนได้เก็บเก็บแค่ปืนได้เอาเข้าบ้านก่อน
เจ๊โหลดกระสุนไม่ได้อ่ะเก็บเก็บอะไรไม่ได้เลยเจ๊เก็บอะไรไม่ได้เลยเจ๊ค้างไปแล้ว เจ๊ค้างเจ๊ค้างฮัลโหล
แม็กได้ปืนบ้างปะ
ได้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 
เออเก็บเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่เข้าหลังมันให้อีกรอบ
อุ้ยมันเอากระสุนมาโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวพี่เข้าหลังมันมันเติมแล้วนะมันเติมแล้วนะระวัง ถอยก่อนเลยถอยได้ถอยก่อนเลย เจ๊เจ๊เจ๊มันมาแล้วนะ เจ๊มันวิ่งหาเจ๊แล้วเจ๊เจ๊ออกยิงก่อน
ตัวเปล่านะ
ตัวเปล่าเลยมันมีปืนไม่ใช่เหรอ
เต็มเจ็บ
โอ้ปิงอ่ะ
ตายตายตาย
เจ๊ตายยัง
เดี๋ยวยัง เอ้ย
โอ้
มอสศพมันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
เจ๊ปิงอ่ะ ศพตรงตรงเจ๊อ่ะเนี่ยตรงบล็อกเนี้ยมันมีอูซี่ด้วยอ่ะกับ ยู เอ็ม พี สองกระบอกแต่เจ๊ปิงอ่ะฆ่าเจ๊ ฆ่าเจ๊เลยได้ไหมวะ เจอไหมแม็กเจอไหม
เจอเจอเจอ
ข้างบล็อกอ่ะเออเออ อู้ปิงเก็บของไม่ได้
ไหวไหมพี่มอสไหวไหม
ไม่ไหววะ
ถอยมา
อุ้ยเปิดประตูไม่ได้ด้วย เอาเปิดได้ละ
มันยูซี่ว่ะแม็ก
เขาขอรีรีรีเกมแป๊บนะไม่ไหวละ
ตายยูซี่ตาย
เป็นแบบนี้ไม่ได้ละ
แต่เข้าใกล้บ้านมันพี่เชื่อผม
อืมเดี๋ยวพี่ถอย
เออแต่อย่าเข้าใกล้บ้านมานะ
ของเคลียร์ไปหมดยัง
กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์มีส่วนที่ยิงอยู่
ขอรีเกมแป๊บ <laughs> ยิงแม่งตาย <laughs> damage ไม่ขึ้น
เหนื่อยที่หมายเล่นกับพวกนี้
คือภาพเจ๊อะ
แค้นนี้ต้องชำระ
<laughs> ภาพของเจ๊คือคือยังไงรู้ไหมมอสคือเจ๊ยิงมันเลือดแตกๆเลยนะเว้ย แต่มันไม่ตายอ่ะแล้วอยู่ดีๆคือ damage มันก็ขึ้นปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็ล้มปึ๊บเลยอ่ะ
สลับสลับกันบุกอะตอนเนี้ยบุกกันไปบุกกันมา
<laughs>
มันบอกเริ่มหมดของแล้วว่าดีพวกมึงอ่ะเดี๋ยวกูบุกเองอะไรเงี้ย
ผมว่าผม ผมล่อให้ ผมล่อให้เมื่อกี้ผมล่อให้
<laughs> มันบอกหมดของแล้วใช่ไหม
ไม่ มันกลัวมันกลัวเราไม่มีของเล่นไงมันก็แบบอุ้ยพวกมึงของหมดแล้วใช่ไหม
อืม
กระสุนหมดใช่ไหมเดี๋ยวเราเอามาให้อะไรเงี้ย
เออ
แต่คราวเนี้ย มันรู้แล้วว่ามันเล่นไกลบ้านไม่ได้อะคอยดูนะ มันไม่โผล่หัวออกจากบ้าน
กูขอมันมันบอกว่ากูขอกลับไปที่บ้านอย่างเดิมดีกว่า
เลยอะ ถ้าเช็คขึ้นแสดงว่ามันมาถ้ำหรือมาใกล้ๆบ้านเราอะ พอไอชื่อบ้านนู้นก็เช็คไม่ขึ้นนะ
ตัวนะ
หมดระยะแล้ว
อุ้ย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 แม่งเปิดที่กับแตก
ที่ไหนอุ้ยเต็มเลยหน้าบ้านเลย
<laughs> หน้าบ้านเลยอะ แม่งออกมาสลับพี่ทีพี่ยิงมันจะตายแล้ว
เพราะว่ามัน
ฟาร์มาร์บอกว่าแม่งยิงเจ็บที่หาย
มันอยู่ไหนวะแม็ก
บอกบอกบอกเห็นไหมบอกตั้งตั้งบอกอยู่เห็นไหมถอยตั้งถอยแล้วตั้งถอยแล้วจะล้มจะล้มจะล้ม
เจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะ
เฮ้ยระวังนะข้างเข้าด้วย
เฮ้ยมีอีกตัวด้วยนะมีอีกตัวด้านขวาด้วยนะแม็ก
ล้มล้มล้มหนึ่ง
ล้มแล้วล้มแล้ว
แม่ในที่สุดผมก็ได้ล้างแค้นพวกเขาได้ยิงกระบาลพวกเขาให้หายอยากสักทีครับหลังจากที่คลิปแรกที่เรามาเล่นเนี่ยโดนลูกโม่เขากดโดนเขาระเบิดบ้านเละเทะเลยครับในที่สุดเราก็ได้ล้างแค้นละก็พวกที่เหลือก็หนีเข้าบ้านได้สำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเริ่มจะดึงเชิงแล้วครับเริ่มจะไม่มายุ่งกับบ้านเราแต่ให้เราเนี่ยไปเล่นกับบ้านเขาแทนนะครับซึ่งบอกตรงๆว่าถ้าเราไปเล่นบ้านเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเสี่ยงครับแต่ยังไงก็ต้องลองฮะก็สำหรับเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนั้นเดี๋ยวรับชมต่อ อี พี หน้านะครับรับรองสนุกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ